วันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอสุดๆเลยกับ Mido Commander หนึ่งเก้าห้าเก้า ใน Thailand Edition นะครับ สีใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทางแบรนด์ก็ไม่คิดเหมือนกันนะ ว่าทางแบรนด์ Mido จะจับสี turquoise นะ หรือว่าจะออกแนวแบบสี Tiffany Blue เนี่ยเอามาลงอยู่ใน Mido Commander นะครับ พอมันมาในรูปแบบนี้ปุ๊บเนี่ยโหเรือนนี้มันดูมีเสน่ห์แล้วก็มันทรงคุณค่าสุดๆนะครับเรือนนี้นะครับจะเป็น Thailand Edition นะครับจะไม่ใช่ Limited Edition นะนี่ผมขอแก้นิดนึงนะครับซึ่งเรือนนี้จะก็จะไม่ลงเลขว่าจะผลิตเป็นเรือนที่เท่าไหร่อะไรแต่อย่างใดนะครับส่วนตัวกล่องแพคเกจจิ้งก็ยังจะเป็นรูปแบบปกติหมดนะครับแต่เพียงแค่สีนี้เท่านั้นนะครับจะมาในรูปแบบที่ขายเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นแค่นั้นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ก็ต้องมาซื้อที่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในสเปคทวนกันสักรอบหนึ่งนะครับ สเปคของตัวเครื่องตัวเรือนเนี่ยนะครับดูตัวเรือนก่อนตัวเรือนจะอยู่ที่สามสิบเจ็ดมิลนะครับความหนาอยู่ประมาณสิบมิลนิดๆนะครับซึ่งถ้าพูดถึงในขนาด case size อ่ะมันก็คือเป็น boy size นั่นแหละคือ case size เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นยูนิเซ็กก็ได้นะครับเพราะว่ามันใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสเปคเครื่องต่างๆเนี่ยรวมถึงตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของอะคริลิกเหมือนเดิมเลยเป็นแนวแบบคลาสสิกเลยนะครับแต่เครื่องกลไกเนี่ยจะเป็นเครื่องเวอร์ชันล่าสุดละนะครับจะเป็น caliber แปดสิบนะครับซึ่งไส้ในก็จะเป็นตระกูล อี ที เอ ยี่สิบแปดนี่แหละนะครับการสำรองพลังงานสูงสุดก็อยู่ที่แปดสิบชั่วโมงแล้วนะครับชุดใหญ่ balance spring ต่างๆก็จะเป็น Nivachron นะครับ ราคามาดีมากนะสีนี้นะผมนึกว่ามันจะถูกยกระดับแบบความแพงของสีมานะแต่เอาจริงๆราคาป้ายมาเพียงแค่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย เองนะครับ สีนี้นะครับมันจะเป็นสีออกแนวสี turquoise นะครับซึ่งหลังๆมาเนี่ยในในหลายๆแบรนด์นะโดยเฉพาะแบบแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์สวิสเนี่ยที่เขาชอบตีกันในรูปแบบของตัวสีสันเนี่ยโดยเฉพาะสีเนี่ย ice blue turquoise ออกแนวแบบสีพาสเทลต่างๆเนี่ยก็ขยันทำออกมากันจริงๆนะครับแต่ผมก็ไม่คิดนะตั้งแต่บอกในต้นคลิปว่ามันจะมาอยู่ใน Mido Commander ด้วยนะครับอันเนี้ยผมชอบมากในรูปแบบของสีอยู่แล้วแล้วก็บวกกับตัวหน้าปัดด้านในของเขาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดูครับในชุดหน้าปัดข้างในเนี่ยเขาจะตีเส้นละเอียดแล้วก็จะเป็นลายเหมือนแบบ ลายแบบซ้อนทับกันละเอียดละเอียดเป็นลายแบบแนว guilloché นะครับ ก็ถ้าเกิดเราดูจากตั้งแต่ขอบในสุดเนี่ยมันก็จะมีลักษณะแคบนะครับแล้วก็จะค่อยๆขยายออกมาจนถึงขอบหน้าปัดต่างๆนะครับสีของหน้าปัดเขาเนี่ยมันจะไม่ออกแนวแบบเป็นสี turquoise แบบแสบสันนิดนึงอย่างนั้นไม่ใช่มันจะออกเป็นแนวแบบสี turquoise ที่ออกแนวแบบสว่างสว่างจางๆนะครับซึ่งสีเนี่ยมันจะไม่ได้ออกเป็นแบบ สีแบบ Tiffany blue จัดๆมากมายนะครับมันก็จะออกเป็นแนวแบบสีเขียวอ่อนๆประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงหลักชั่วโมงเนี่ยก็ยังคงไว้ถึงความคลาสสิกของ Commander อยู่นะครับตัวตาโลโก้แบรนด์นะครับเป็นทรงแบบคลาสสิกรุ่นเก่าเลยนะครับคำว่า Commander ก็ยังเป็นรุ่นเก่าหมดนะครับตัวเรือนนะครับด้านข้างตัวเรือนนะครับแน่นอนเลยนะครับถ้าเป็นพวกคลาสสิกหรือว่าหนึ่งในตระกูลหนึ่งเก้าห้าเก้าเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของ Integrate Bracelet ซึ่ง รุ่นเนี้ยเราจะเรียกได้เต็มปากเต็มคำเลยว่ามันเป็นสายฝังหรือว่า Integrate Bracelet จริงๆเลยนะครับ ก็สังเกตดูตัวสายนะครับ ตัวลองดูด้านหลัง มันไม่มีคำว่าเราสามารถแบบว่า easy clip หรือว่าเป็นแบบดึงออกได้เลยนะครับอันเนี้ยคือเป็นความคลาสสิกที่มาตั้งแต่ยุคต้นเลยของ Mido Commander ในบ้านเรานะ คือมันจะเป็นสลักเสียบตัวเดียว อันเนี้ยนะครับที่เราเรียกว่าสายฝังแหละนะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบกับในแบบที่เราได้ยินแบบว่าเป็น Integrate Bracelet ในแบรนด์อื่นๆ อย่างแบบที่เราได้ยินหลักๆก็ พี อาร์ เอ็กซ์ อย่างเงี้ย จริงๆมันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ แต่มันสามารถดึงออกได้ด้วยสลักนะครับ ซึ่งออปชันการเปลี่ยนสายเขาก็มีให้เปลี่ยนเนาะ แต่พอมันเป็น Mido Commander รุ่นนี้เนี่ย มันก็จะคงไว้ในรูปแบบของสายนี้แหละ มันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ คือตัวสายกับตัวเรือนเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนลองสังเกตดูตัวสายเนาะ ความคลาสสิกก็จะมีการลู่ลงมานิดหนึ่งด้วยนะครับ ตัวบานพับก็จะเป็นแบบงัดเหมือนเดิมนะครับ วิธีการงัดเนาะง่ายๆเลยนะครับ เอาเอานิ้วเนี่ยแหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปตรงๆ จะมีเล็บไม่มีเล็บก็แหย่ได้นะครับ มันก็จะดีดออกละนะครับ สังเกตตัวบานพับเขานะครับ micro adjust เขาจะเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นในรูปแบบของแบบเดิมๆของเขาเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้ เวลาเราจะปรับในส่วนของตัว ตัวบานพับเนี่ยนะครับ จะปรับละเอียดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องปรับฝั่งนี้นะ เวลาเราตัดสายเสร็จหมดแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆเลื่อนฝั่งนี้เข้ามา บางคนก็อาจจะงงว่าเราจะเลือกของฝั่งที่ไม่เป็นบานพับนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ เราต้องเลือกของฝั่งที่ไม่ใช่บานพับนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆของเขาเลยนะครับ ตัวฝาหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบปิดทึบเลยนะครับ เป็นแบบคล้ายๆเป็นแบบอ่าเป็นแบบ mono case นะครับ เป็น monoblock ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งการทำตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงคงทนสุดๆนะครับ คล้ายๆว่ามันอึดนั่นเอง คือปกติเนี่ยถ้าเราดูในสเปคอะอย่างที่เรารู้กันมันแค่ ห้าสิบ เมตรเนาะ แต่เอาจริงๆก็คืออ่ามันดีกว่านั้น ใครที่เคยใช้ Commander อยู่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ขึ้นชื่อ แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆสำหรับสายแบบใส่ติดข้อมือนานๆ ใส่ตลอดเวลานะครับ สังเกตแบบผู้ใหญ่บ้านเราที่ใส่เนาะ อาจจะเป็นแบบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เขาใส่ในรุ่น Commander อยู่แล้วเนี่ย ผมรับรองว่ามันแทบแบบ แทบจะเป็นอะไรได้ยากมากนะครับ ถ้าเกิดใส่เฉยๆแล้วก็ใส่นานๆนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวกระจกถึงแม้ว่ามันจะเป็นในรูปแบบของกระจกแบบคล้ายๆเป็น snow รอยเป็นอะคริลิกอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แต่การทนรอยขีดข่วนเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ไม่ได้ถึงกับว่าทนรอยขีดข่วนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนพวก sapphire นะ แต่เวลามันเป็นรอยขนแมวรอยเยอะๆเนี่ยเราสามารถเอามาปัดได้ อันนี้คือข้อดีของในกระจกแนวนี้นะครับ ด้านข้างตัวเรือนนะครับ ชัดเจนเนาะในเรื่องของตัวความบางของเขานะประมาณ สิบ มิลเองนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวเม็ดมะยมของเขาก็จะอยู่ในตัวเรือนอย่างแน่นหนานะครับ แล้วก็จะมีการเก็บของตัวเม็ด ซึ่งหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่เม็ดไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับ ก็เวลามีปัญหานาฬิกาส่วนใหญ่ก็อาจจะโดนตัวเรือนก่อน ซึ่งตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมของทาง Commander เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะตัวเรือนของเขาทั้งหมดนะครับ สิ่งที่อยากบอกนิดนึงนะครับ ใครที่กำลังจะใช้ Mido Commander ครั้งแรกนะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะครับ หรือว่าจะฟื้อฝากนะ ปกติเนี่ยเราจะมีปัญหากันมากเลยจากที่ผมขายมาเนี่ย Commander เนาะ โดยเฉพาะในรุ่นคลาสสิกหรือว่า หนึ่งเก้าห้าเก้า เนี่ย เวลาเราดึงเม็ดอะบางทีมันจะมีความแน่นของตัวยางเม็ดนิดนึง ซึ่ง อันเนี้ยมันเป็นทุกเรือนนะครับ มันไม่ได้ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ วิธีการใช้งานหรือว่าการตั้งเวลาเนี่ยในครั้งแรกหรือว่าในช่วงแรกๆที่เราซื้อใหม่ๆนะครับ ให้เราปกติเราจะดึงได้เลยเนาะ มันไม่ใช่เม็ดเกลียวใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะดึงเม็ดนะครับ ให้เราคลายเม็ดออกนิดนึง คล้ายๆว่าให้มันกินลมนิดนึงอ่ะ ให้ให้อากาศมันเข้าไปนิดนึงนะครับ โดยการอาจจะหมุนย้อนมาสักรอบนึงนะครับ หมุนย้อนอย่างเงี้ยนะครับ ปกติเราขึ้นลานเนาะ เราเราเราหมุนไปข้างหน้าใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่คือขึ้นลาน นี่คือเสียงขึ้นลานนะ เนี่ย อ่า ขึ้นลาน แต่ก่อนจะตั้งเนี่ย ให้ให้หมุนย้อนการขึ้นลานนิดหน่อย ประมาณรอบหนึ่งนะครับ แล้วดึงเม็ด เพื่อมันจะรู้สึกได้เลยว่าเม็ดมันจะดึงง่ายขึ้นเยอะ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของตัวอากาศเนี่ยเข้าไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดเราดึงเลยเนี่ย ถ้าเกิดมันแน่นเนี่ย บางเรือนมันจะแน่นมาก ถ้าเกิดเราเราดึงตอนมันแน่นจริงๆอ่ะ เราจะออกแรงเยอะใช่ไหมครับ พอเราออกแรงเยอะเนี่ย เวลาดึงพรุดเนี่ย มันจะหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะครับ ทั้งตัวเม็ดออกมาหมดเลยนะครับ ซึ่งในตระกูลเม็ดพวกเนี้ยมันจะเป็นแบบเม็ดมันจะเป็นแบบบีบนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนแบบ ในรุ่นอื่นๆที่จะเป็นเม็ดแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ เม็ดเม็ดมะยมมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวแกนไขนะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเฉพาะเวลาเราดึงแรงๆเนี่ย บางทีมันมีสิทธิ์หลุดออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นข้อให้ดูนะครับ ถ้าไม่ดูแล้วกัน เรือนนี้ข้อข้อมือจากผม หกจุดสาม นิ้วนะครับ บนตัวเรือนอยู่ประมาณอ่าสามสิบเจ็ดมิลนะครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าพูดถึงความชอบเนี่ย ผมชอบอยู่แล้วสีเนี้ย แต่ว่าในรูปแบบ Commander เนี่ย บางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะ แต่ผมบอกได้เลยว่าเรือนเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเรือนที่ผมว่าน่ามีนะครับ น่ามีมากๆนะครับ ใครที่ชอบแนววินเทจความคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรือนนี้มีเสน่ห์สุดๆนะครับ อันนี้ผมเอามาเทียบกับในเรือน case size สี่สิบ นะครับ ที่เป็นตัว Air Master ของทางแบรนด์ที่ตัวนี้ให้ดู ให้ดูว่าขนาดตัว case size สี่สิบ มิลนะ กับ case size สามสิบเจ็ด มิลเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมขึ้นข้อให้ดู ก็อันนี้เทียบกันให้ดูนะครับ ใครที่แบบว่าเอออยากซื้อแบบอ่าฝากผู้ใหญ่อยากซื้อเก็บสะสมนะครับ สีเนี้ยผมว่าในบ้านเราผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ เพราะว่าสังเกตจากอายอดขายของหลายๆแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แบรนด์สวิสที่ทำออกแนวแบบสีแบบพาสเทล สี turquoise สีทิฟฟานี่บวกมาเนี่ย ก็ค่อนข้างดีนะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ หวังว่าน่าจะถูกใจกันนะครับสำหรับ Mido Commander Thailand Edition นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเรือนนี้ราคาป้าย สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ ไม่ได้เป็น Limited นะครับ แล้วก็จะไม่มีกล่องพิเศษเนาะ กล่องเขาจะเป็นกล่องปกติเลยนะครับ ใครที่สนใจยังไงลองทักสอบถามได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ